ทุกคนเคยเห็นเจ้าปลาตัวนี้ไหม มันสวยงามมาก สวยไม่พอเนื้ออร่อยด้วย มันคือเจ้าปลาสินสมุทรจักรพรรดิแห่งทะเลอันดามัน สำหรับปลาตัวนี้นะคะ ทีมงานเราได้มาจากทะเลอันดามันนะคะ เนื้อของเขาก็จะมีความแน่น ความมัน ความหวาน ความหนึบนะคะ อยากจะบอกว่าทานกับโชยุวาซาบิอร่อยมาก สำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะคะ เรือของที่ร้านเราและทีมงานของที่ร้านเราได้ทำการอิคิจิเมะมาให้จากเรือแล้วเรียบร้อยนะคะ มาถึงเราก็มาเปิดเนื้อแล่เนื้อเช็คเนื้อดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเนื้อสดจริงไหมแน่นไหมหวานไหมนะคะ แล้วทุกคนดูเนื้อมันนะคะ วันนี้ปลามาสดมากเลยค่ะ แล้วมีมันแทรกทุกชิ้นเลย เนื้อของมันหวานมันหนึบอร่อยมาก สำหรับเจ้าปลาสินสมุทรนะคะ ถ้าลูกค้าไม่มาทานบุฟเฟ่ต์นะคะ เรามีขายในราคาอาราคาร์ทยกตัวตัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าลูกค้ามาทานบุฟเฟ่ต์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้ แอมมีแถมให้ฟรีนะคะ